อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกท่าน พี่นกไร้รังพาเที่ยวนะคะ ที่นี่โคกหนองนาค่ะ มานอนโคกหนองนาได้3 วันแล้วค่ะทุกท่าน บ้านยังไม่เสร็จนะคะ บ้านหลังน้อย ช่วงนี้ไม่ได้ตามเพื่อนๆนะคะ อาจก็ขออภัยนะคะ อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวชมหาเพื่อนๆนะคะ พอดีที่บ้าน มีงานขาวดำค่ะ แฟน น้องสาวของพ่อนะคะ ท่านเสียนะคะ คุณปู่นะคะ เดี๋ยวเสร็จธุระเรียบร้อยก็จะไป เยี่ยมชมเพื่อนๆนะคะ ทุกท่าน วันก่อนฝนตก สดชื่นมากค่ะ ตกหนักเลย ก็เลยไม่ได้เปิดน้ำ ต้นไม้ใบหญ้าก็จะได้สดชื่นนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะทุกท่าน เพราะว่า ยุ่งกับงานนะคะ ก็หลายๆอย่างเนาะค่ะเนาะ ก็ขออภัยทุกท่านด้วยพอดี วันนี้ก็รีบตื่นแต่เช้ามาถ่าย คลิปโคกหนองนาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอโทษขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ไม่ได้ไป เยี่ยมชมนะคะ ช่วงนี้นะคะทุกท่าน โคกหนองนานะคะทุกท่าน ไปเราจะพาเดินเที่ยวนะคะ ทำบ้านหลังน้อยไว้ค่ะ บ้านหลังเล็กๆที่โคกหนองนา ยังไม่เสร็จค่ะท่าน ยังไม่เสร็จดีนะคะ ก็ บ้านหลังใหญ่ในหมู่บ้านก็เอาไว้ให้ลูกชายเขานอนนะคะ มาค่ะ เสียงจิ้งหรีดเยอะมากค่ะทุกท่านจิ้งหรีดเยอะ แต่ไม่ได้ไป หาเลย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกท่านช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ เดี๋ยวฝนตก ก็ระวังดูแลสุขภาพด้วยนะคะทุกท่าน นะคะ คลิปนี้จะขอสัก4 นาทีนะคะทุกท่าน ไปค่ะ พ่อขนดิน <laughs> ไปค่ะ แสงตะเวนจ้า ตะวันกำลังจะขึ้นนะคะ ที่นี่โคกหนองนานะคะทุกท่าน นี่ค่ะบ้านหลังน้อยยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆยังไม่เสร็จนะคะ ไป คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่นกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะ ไปค่ะไปดื่มกาแฟด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ